คอนเมื่อคืนยังไม่ได้เอาลงให้ดูเลยทุกคน ใดๆคือ ทุกคนนุกน่ารักมาก วันนี้เขาแบบจะไปงานเผาป๊าน้องปายซองแดงไปด้วยนะ ได้เป็นแสนเลยนะทุกคน 77เขาอะแล้วใดๆคือบุ๋มชอบคำพูดของนุก คือเขาจะไปช่วยงานป๊า ไปด้วยใจ เอาใจไปจริงๆ เขาเนาะชอบที่น้องพูดป๊าอะไรอย่างเงี้ยเรียกป๊าอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมันเป็นอะไรที่น่ารัก เนี่ยแหละไม่พูดให้ดังแต่ทำให้ดู เขาไม่เคยทิ้งกันจริงๆกับไปไปโอดิโอแล้วเขาบอกเคียงข้างกันเสมอ รู้กันน่ะ เขารู้กัน มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก คนบางคนได้แต่พูดเนี่ยแต่ไม่ทำ ถ้าจะให้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือพูดด้วยทำด้วยนี่คือธนดล เขาพูดแล้วเขาทำจริงๆเขาไม่เคยทิ้งเพื่อนเขาคนนี้ เขาไม่เคยทิ้งเลย เขาบอกตลอดว่าเขารักมาก เขาบอกตลอดว่าเขารักปาย รักปายมาก แล้วปายอ่ะเวลาที่แบบโด่งดังหรือมีความสุขไม่ต้องคิดถึงเขาเป็นคนแรกก็ได้แต่เวลาที่ทุกข์เมื่อไหร่ให้คิดถึงเขาเป็นคนแรก มันเป็นอะไรที่น่ารักมากอ่ะเอาจริงๆนะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันน่ารักมันเนาะว่าไหมเคียงข้างเสมอรู้กันสองคนน่ารักวันนี้น้องจะไปงานป๊านะไปช่วยงานป๊าจ้า
สองคนหนึ่งคำสัญญาคือบอกน้องว่าสิพาน้องยาเริ่มต้นกันด้วยความหวังแต่ก็พังด้วยความเป็นจริงฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้าแต่โชคชะตาให้อยู่บนดินน้ำตากะล้นฝนกะเรียหรือเพิ่นได้ยินก็เลยปลอบเอาคำสั่งคือคนสิ้นหวังคือลำพังด้วยความมึนเมาหากคนข้างกายยังเป็นเจ้าก็ยังคงเศร้ากล้าเว่าว่าบ่สู้แยกระหว่างทางกับอายสาให้คนข้างหน้าเป็นคนกู ไปโลดเดินหน้าบ่ต้องห่วง อยากพบกับคนที่เสียทาง มาส่งเจ้าไว้สักทีละ ปลายฟ้าให้เขาพายา บ่เคียบ่พบบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลาย ยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายคงเป็นคนอยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่วางเอาไว้ คงบ่เป็นอายสิพา เจ้า ยา
เนี่ยวันนี้ใส่ซะเต็มเลย พรุ่งนี้เสียงไม่มี ไปงานเพื่อนเขาเนี่ยเชิญครับเชิญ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 ครับเชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้แล้ว พรุ่งนี้เฮ้ยเงียบๆก่อน พรุ่งนี้ไม่ใช้เสียง พรุ่งนี้ใช้ใจไป
บอกแซกหยุดหยุดหยุด หยุดก่อนเงียบเงียบเงียบ เงียบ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  ให้มึงเงียบขอผัวถิ่ม
โอ้ยตาหัวไป
ใช้ใจอยู่แล้ว ใช้ใจอยู่แล้วครับ งานป้างานป้า เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ
อยากรู้ว่าอยู่ทางนู้นได้เอาเพลงนี้ไปเล่นหรือเปล่า
อะไรนะ
ทางนู้นได้เอาเพลงนี้ไปเล่นให้เขาฟังหรือเปล่า
ไม่มีเลยมาดามจะจับหำอย่างเดียวเลย อะไรนะ ฮะ ชี้หลังคาเพลงอะไรนะ
ฮะ
ชี้หลังคาเพลงอะไรนะ ไม่ใช่
น้อง จำได้ไหมล่ะ
รักแลน้องเอ้ย
สวยแหล่น้องเว้ย นี่ละพ่อ
เดี๋ยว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 
AB
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ
เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะอยากเต้นเพลงนี้ พวกพี่ไม่ได้อยากเต้น
อยากอะไรฮะ
อยากร้อง กูไม่เห็นเต้นสักคนเมื่อกี้
<laughs>
เดี๋ยวถ้าไม่บอกให้แซกหยุดเมื่อกี้ กูไม่มีเสียงแน่นอนเลยนะ พรุ่งนี้ผมก็จะอีป๊อปนะอีป๊อป อีป๊อป
ไม่หนงไม่หนง
เออ คอนไม่มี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 
โหเราว่างยาวเลยนี่
ว่างยาวเลยแล้วก็ ผมต้องเก็บเสียงไป งานวันเกิดผมครับ
โอ้โห โอ้โห อีก2 อาทิตย์อะ
เออ
ผมต้องเก็บเสียงไปงานวันเกิดผม เคียงข้างเสมอไม่ต้องห่วง วันนี้มีซอยตันไปนั่งฟังว่าสวน
เราพรุ่งนี้มีใคร
ผมนี่แหละ ผมจะไป
ไปทำอะไร
จะไปเก็บเงินซองทั้งหมดเลย
อุ้ย จะไปเก็บเงินซองงานเขาอะ
อุ้ย อัดคลิปเหรออย่าไปบอกใครนะ
ขอบคุณที่เป็นรอยยิ้มให้ปายปายโอริโอนะและดูแลสุขภาพด้วยนะ รักนุ๊กเสมอ รักนุ๊กเสมอ รักนุ๊กเสมอ
ไม่ได้ไม่สบายนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นแบบแพ้มาแล้วมันก็เลย เป็นแบบนี้ตลอดเลย
กินยากินยา พรุ่งนี้เจอกันครับ
เจอกันเจอกัน
ดูแลตัวเองดีๆนะป้าป๋าเดี๋ยวไม่มีเสียงไปเชิญครับ เชิญครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวไม่มีเสียงไปเชิญครับ เชิญครับ <laughs> เอานี่ไงเอา
เชิญครับ
<laughs> แต่มาดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวไม่มีเสียงไปเชิญ